สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่านนะครับ คลิปนี้นำเสนอลงจากภูไปเที่ยวไหนชิวๆในอำเภอภูกระดึงร้านอาหารที่เที่ยวชมธรรมชาติแบบครึ่งวันจบนะครับภูกระดึงเสน่ห์ของนักไต่เขานักวิ่งผู้ที่รักการท่องเที่ยวแบบการเดินเท้า โดยจะเปิดขึ้นภูในช่วงเดือนตุลาของทุกปี และก็จะปิดในเดือนมิถุนาของทุกปีเช่นเดียวกันครับ นักท่องเที่ยวหลายท่านนะครับมาพักที่ภูกระดึงสอบถามแหล่งท่องเที่ยว ในตัวเมืองอำเภอภูกระดึง ร้านที่อร่อย ร้านกาแฟที่นั่งสบาย วันนี้ผมจะมาขอแนะนำร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวบนพื้นราบให้ชมกันครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็ขอคนละ subscribe และคนละไลค์นะครับ ร้านแรกที่เราขอแนะนำเป็นที่พักอาหารและเครื่องดื่มครับ ภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์มมีที่พักอาหารกาแฟสดสวนเกษตร ถือได้ว่าครบในที่เดียวเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอภูกระดึงแห่งใหม่ครับ หยุดทุกวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด ของเดือน เมนูกาแฟสดถือว่าเป็นอันดับต้นๆของอำเภอภูกระดึง เมนูอาหารตั้งแต่ส้มตำอาหารตามสั่งเมนูทานเล่นมีให้เลือกมากมายครับจุดเช็คอินถ่ายภาพในสวนน้ำประตูเขาวงกตและสวนสัตว์สำคัญที่จอดรถสะดวกสบายครับมีห้องน้ำไว้บริการ บ้านพักเปิดให้บริการแล้วครับได้สัมผัสอากาศหนาวและสวนเกษตร เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสามารถจองตามหมายเลขที่ขึ้นนี้ได้ครับ ที่ร้านมีพนักงานบริการดีเยี่ยมทุกคนครับ จะมาเที่ยวเป็นครอบครัวหมู่คณะกับคนที่รู้ใจมานั่งชิลๆ เที่ยวแห่งใหม่ครับทะเลสาบห้วยยางภูกระดึงที่จะขอแนะนำ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลภูกระดึง สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับเพื่อใช้ประโยชน์แก้ปัญหาภัยแล้ง เป็นแหล่งจัดเก็บน้ำเพื่ออำนวยแก่การอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในชุมชน นอกจากผืนน้ำอันกว้างใหญ่แล้วครับยังมีทิวทัศน์ของผานกเขา ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับไปจนถึงช่วงฤดูหนาวอากาศก็จะยิ่งเย็นสบายครับ ฝากไว้สำหรับอีกแห่งหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอภูกระดึงครับ ฉลามชานชลาเลย
นมชมพูหนึ่ง เฟรนช์ฟรายด้วยครับ
เป็นไฟ
ไป กินกับครีม
โอเค โอเค
<laughs>
อ่ะเอานมชมพูเย็น
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วเนาะ
เมนูแรกเลย
เมนูแรกเลยเนาะโอเค
ค่ะ เอา นี่จานรองหนูวางแบบนี้อย่าไปวางรวมเสียคนอื่นกินด้วย
ฮะ ฮะ
อืมอันที่หนูกัดแล้วให้เอาวางใส่จานตัวเอง เอาส้อมจิ้มเอา
สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆเรา มารีวิวร้านอาหารครัวร่มเย็นอำเภอภูกระดึงนะครับ เป็นปลาจุ่ม ปลาเมี่ยง ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีเมี่ยงปลาแจ่วฮ้อน ตำถาดเครื่องดื่มนะครับ ร้านอาหารในอำเภอภูกระดึงนะครับ พักกินเที่ยวอำเภอภูกระดึง สำหรับเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า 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 แปด สาม เก้า สาม หก เก้า ตอนนี้ปลาจุ่มนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ครับชุด ถือว่าแนะนำในอำเภอภูกระดึงนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่ทุ่ม ชอบคลิปของเราอย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ